อย่าใส่น้ำหลายนะครับ แล้วก็หัวอาหารปลาดุกครับ
ติดตามแหน่เด้อผู้ใดมาเจออย่าลืมกดไลค์
หัวอาหารปลาดุก
พร้อมคอยส่งแรงใจ กดไลค์ให้ข้อยแหน่เด้อ เกษตรปลดหนี้กับผู้บ่าวโทนี่อยู่นี่นะเออ หอยเชอรี่สีทองตัวเบ้อเร่อผู้ใดอยากเจอให้โทรมาก่อน
เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับ
0863377641
พี่น้องครับผมเอ้ย ตื่นเช้ามาครับ สะใจอยากแล่นไปหอมแก้มพู้นล่ะครับพู้นโอ้โหเบิ่งครับไข่ครับ พี่น้องครับ หอยเชอรี่สีทองเฮา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ มุมนี้ครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนน้ำเนาะนี่กำลังเปลี่ยนน้ำครับ ฝั่งนี้10เด้อบัดนี้นับทั้งพี่แหน่ ไป1 2 3 4ครับ 4ปล่อย อันนี้บ่เกี่ยวเขียดตาปาดทั้งบักใหญ่14แล้ว มาบัดนี้15 16 17 18 19ครับ20ครับ คนอีก21โอ้ เป็นไงล่ะ21นะ มุมนี้อีก22 22พูน23 24 25 26โอ้โหนี่3เลย27 28 29 30 31 32ปาดกิ่งนี่ไหม อันนี้นะ33มากิ่งนี่พี่น้อง34 35 36 37 38 39เฮีย40นับไปละ นับวนไปวนมาอยู่ โอ้ยคักอีหลีว่ะ 40 รัง 2 มื้อครับ กำลังปล่อยน้ำ เมื่อวานนี้บ่ได้อยู่ บ่ได้เบิ่งเลย ย้านน้ำเสียกันว่า ครับผมมีพอแบ่งเด้อพี่น้องผู้ใดอยากแบ่งนะครับ ไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ จากฟาร์ม Tony Buriram ฟาร์มหอยเชอรี่ Tony Buriram นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะติเบิ่ง หน้าตา ปั๊บ ว่า อ้วนหลาย อ้วนหลายครับอ้วนหลายพุ่น เบ้ยไข่ดกคักว่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ทองแท้ผสมสนิมครับบ่ได้แยกนะครับ อยู่นำกันไป นี่ครับ ผักตบเราก็เริ่มอ่อนแอแล้วครับ เนื่องจากว่าถูกเล็มเหงา <laughs> ถูกกัดเหงานะครับเนาะ เราต้องไปหามาเพิ่มนะครับ เพิ่นเอาไปสอนทางนี้วะ ป๊าดอัดกันขึ้นมาเพิ่นคือสิทนบ่ไหวอีหลีวะ คืออยากไข่เต็มที่วะ ครับผมฝากติดตามครับก็เคล็ดลับบ่มีหยังครับก็อย่าใส่น้ำหลายครับ น้ำก็ ครับ ฝ่ามือ แล้วก็อันนี้ผมจะเอาน้ำออกเบิดนะครับ <coughs> โอ้ย นอนดึก อย่าใส่น้ำหลายนะครับแล้วก็หัวอาหารปลาดุกครับ หัวอาหารปลาดุกคันเราให้หลายเราก็ต้อง ขยันเปลี่ยนน้ำของผมก็2 มื้อเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ2 มื้อเทื่อหนึ่งก็มีเวลาก็เปลี่ยน อย่าให้เกิน3 มื้อ คันตายมาก็บ่คุ้มครับนั่งไห้เงือกๆอีกแหละ โอเคครับผม เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับมีหยังอัปเดตเรื่อยๆครับผม
ก็อย่าลืมครับ ฝากติดตามแหน่เด้อผู้ใดมาเจออย่าลืมกดไลค์ พร้อมคอยส่งแรงใจ กดไลค์ให้ข้อยแหน่เด้อ เกษตรปลดหนี้กับผู้บ่าวโทนี่อยู่นี่นะ หอยเชอรี่สีทองตัวเบ้อเร่อผู้ใดอยากเจอให้โทรมาก่อน 0863377641 โทรมาโลดบ่ต้องบึ้งตึง เสียงมาถึงสิรับสายดอกนา บ่ต้องเขินอายถามมาได้ราคงราคา ซื้อโลดอ้ายบ่แพงดอกนา กะยังว่าแบ่งกันไปเลี้ยง หากได้ยินเสียงเป็นสำเนียงของบ่าวโทนี่ เฮ็ดเกษตรปลดหนี้ขอให้น้องพี่ส่งเสริมแหน่เด้อ ผู้บ่าวโทนี่ก็เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอยู่เด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุ์นำเด้อ ให้มาเอาไข่ไปฟักเอง เพราะว่าตัวอ่อนตัวน้อยทันได้มีครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ
มาพี่น้อง ทนบ่ไหวถึงขั้นไข่ยามเว็นครับ คุณครับ นี่นะครับผม หอยเชอรี่สีทองนะครับผม 0863377641 ครับผู้ใดอยากได้ไข่ก็ติดต่อเข้ามาครับ บ่าวโทนี่บุรีรัมย์ครับ ยินดีแบ่งปันพี่น้องนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับเนาะ คุณครับ พูนครับกำลังสิเก็บให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับออเดอร์เข้ามานะครับพอได้ค่าน้ำค่าไฟนะพี่น้องเนาะสู้ๆกันไปครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ใส่น้ำหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็กินนี่ครับ ลำไยหล่นลงมา ปอกให้ก่อน ขวนนะโอ้นี่กินลำไยเนื้อดีเว้ย เอากิน มันเห็นกินแต่เนื้อครับคันเราบ่ปอกมันก็สิ กว่าสิ <laughs> เห็นกินได้เนาะ หวาน เหลืองทองสวยงามอร่ามช้าง